สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่อบ้านหุ่นหมีมาให้อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพาเฮ็ดอาหารอีสานซดน้ำแซ่บๆ เลยนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแกงเห็ดรวมต่อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเฮามาเริ่มกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องเสียเวลานะครับเนาะ ตำพริกซะก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็ไปค้างหม้อซะนะครับ เอาเห็ดที่เฮาเตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดอิหยังก็เบิ่งเอาเด้อว่ามีเห็ดอิหยังแน่นะครับ ใส่ลงไปแล้วเนาะ บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาน้ำยานางเด้อพี่น้อง มาเทใส่ลงไปนะครับเนาะ ใส่น้ำยานางลงไปแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเปิดไฟตั๊วพี่น้อง บัดนี้นะครับเนาะ เปิดไฟแล้วก็ไฟปานกลางเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องเปิดแฮงปานใดนะครับเนาะ ก็ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วก็พริกที่เฮาโขลกเมื่อกี้ใส่ลงไปนะครับเนาะ คนแหน่จักหน่อยซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันเข้ากันดีๆ นะครับ ระหว่างตะไคร้กับพริกนะครับพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็คนๆๆ ให้มันเข้ากันแหน่หน่อย ก็ถิ่มไว้จักพักหนึ่งนะครับ น้ำเริ่มเดือด เห็ดก็สิเริ่มสุกแหน่จักหน่อย ก็คนแหน่จักหน่อยนะพี่น้องนะครับเนาะ คนดีแล้วนะ บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของพริกลูกโดดใส่ลงไปอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง มักกินแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ พริกลูกโดดครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วก็ใส่บักอึลงไปครับพี่น้อง หรือฟักทองนั่นเองเด้อนะครับ แล้วก็ตามด้วยบวบซั่นตั๊วพี่น้องนะครับ บวบหอมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันจักหน่อย โอ้ย สีสัน ชวนน้ำลายไหลอีหลีพี่น้อง โอ้ย ตาแซ่บคักขนาดนะครับเด้อ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อ่ะ คนแหน่จักหน่อยซะก่อนนะครับเนาะ ก่อนสิปรุงเด้อพี่น้อง บัดนี้นะครับเนาะ การปรุงนั่นก็เครื่องปรุงก็สูตรของพ่อบ้านหมีก็ง่ายๆ เลยครับ ก็สิมีในส่วนของน้ำปลาแดกปรุงต้มตราแม่บุญล้ำคือเก่าเลยพี่น้อง ปรุงอิหยังก็แซ่บครับ น้ำปลาแดกยี่ห้อนี้นะครับเนาะ การปรุงมื้อนี้หม้อใหญ่จักหน่อยนะครับ พ่อบ้านหมีก็ใส่ประมาณจัก 2 ทัพพีเด้อพี่น้องนะครับ ใส่น้ำปลาแดกปรุงต้มลงไปแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิมาปรุงตามไปด้วยน้ำปลาซะตั๊วพี่น้อง เมนูง่ายๆ ปรุงง่ายๆ นะครับเนาะ น้ำปลาก็ใส่จักประมาณเกือบเต็มทัพพีพุ้นละครับพี่น้องเนาะ ใส่แหน่จักหน่อยนะครับ แล้วสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยพี่น้องก็คือผงนัวหรือผงเอลซ่านั่นเองเด้อพี่น้อง ปรุงง่ายๆ ส่ำนี้นะครับ สามอย่างนะพี่น้องเนาะ น้ำปลาแดกปรุงต้ม น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสหรือผงเอลซ่านะครับ ใส่ลงไปแล้วคนเข้ากันแล้ว เฮาก็ซิมเด้อพี่น้อง บัดนี้ว่ารสชาติที่ปรุงไปเป็นจั่งใดแน่เนาะครับเนาะ สิได้ปรุงหยังเพิ่มบ่ ฟังแต่เสียงซิมก็เป็นตาแซ่บคักเด้อพี่น้องนะครับเนาะ เอาซิมแล้วแล้วก็ใส่ผักลงไปครับ ผักนั่นก็สิมีผักขานะครับเนาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผักอีตู่ครับพี่น้อง ใส่แล้วก็คนให้มันเข้ากันแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ผู้ใดมีผักอย่างอื่นอยากใส่อย่างอื่นเพิ่มก็ได้ แล้วแต่สะดวกผู้ใดมันไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมี หิวแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง สิปิดไฟนะครับเนาะ ไปตักใส่ถ้วยซดกินแซ่บๆ ซั่นตั๊วพี่น้องเนาะ เมนูนี้นะครับ กินกับข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวเบิดกระติบเลยเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ อ่ะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ